ก็สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ วันนี้จะเป็นการทบทวนนะครับ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนะครับ ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่น สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องอะไรนะครับ ทบทวนเรื่องอะไรจำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปทบทวนนะครับ ดูว่าสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนในเรื่องของจำนวนนับนะครับหนึ่งถึงสิบและวิธีการเขียนนะครับวันนี้ลองไปทบทวนดูซิว่าจำได้หรือไม่นะครับ ลองไปฟังเพลงกันดูนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
จำนวนนับนะครับ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบจำนวนนับจำให้ดี เรามานับหนึ่งถึงสิบลันลันลาลองนับดู มาเรามานับพร้อมพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับจำได้หรือยังนะครับจำได้หรือยังตัวเลขทั้งสิบตัวนะครับ มีทั้งแบบฮินดูอาหรับิก แล้วก็แบบตัวเลขไทยนะครับ ก็จะทบทวนนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราเรียนกันไปคือข้อที่หนึ่งนะครับ บอกจำนวนสิ่งของต่างๆนะครับ แสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิกนะครับ ตัวเลขไทยจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและเลขศูนย์นะครับ แล้วก็มีการใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่านะครับ แต่วันนี้จะนำเสนอแค่เท่ากันไม่เท่ากัน หรือว่าเท่ากับไม่เท่ากับตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเรียนต่อนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นการเรียงลำดับจำนวนก็จะเรียนกันในครั้งต่อไปนะครับ อันนี้สำหรับ หน่วยที่หนึ่งของเรานะครับต้องเรียนสามเรื่องนี้นะครับ ทีนี้มาทบทวนนะครับสำหรับ จำนวนนับ หนึ่งถึงสิบและเลขศูนย์ว่ามีการใช้อย่างไรนะทบทวนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ จำนวนนับหนึ่งถึงสิบและเลขศูนย์เนี่ยนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างที่สวนของลุงชมนะครับมีผลไม้มากมายหลายชนิดเรามาดูกันนะครับแบบไวๆนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือมี มีต้นไม้หนึ่งต้นนะครับปรากฏว่าเป็นต้นทุเรียนนะครับทุเรียนมีทุเรียนหนึ่งลูก เราสามารถเขียนแทนทุเรียนหนึ่งลูกเนี่ยด้วยเลขหนึ่งนะครับ ก็จะเขียนแทนด้วยเป็น ทุเรียนหนึ่งลูกได้แบบนี้นะครับหนึ่งเลขหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไป อ่าเป็นต้นมะม่วงนะครับมีมะม่วงหนึ่งลูก สองลูกครับ นะครับ มะม่วงสองผลหรือสองลูกตรงนี้นะครับก็เขียนแทนด้วย สองผลนะครับ สองผลนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเป็น ฝรั่งสามผลก็จะเขียนเขียนแทนด้วยสามนะครับแบบนี้ฝรั่งสามผลนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นแอปเปิลสี่ลูกนะครับหนึ่งสองสามสี่แอปเปิลสี่ผล ก็เขียนแทนด้วยเลขสี่นะครับสี่ผลแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นส้มนะครับส้มห้าผลก็เขียนแทนด้วย เลขห้านะครับแบบนี้นะครับใช้แทนกันแบบนี้ไม่ต้องวาดส้มห้าผลมาแล้วนะครับ เขียนคำว่าส้มแล้วก็ใส่เลขห้าได้เลยนะครับ มันจะมีประโยชน์เวลาเรา ต้องเขียนเยอะๆนะครับเราไม่ต้องเขียนเยอะใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัด มังคุดหกผลนะครับนี่นะครับ อันนี้เรียนไปแล้วนะครับทบทวนนะในหนังสือมีนะครับ อันนี้ก็เป็นน้อยหน่าเจ็ด เจ็ดผลนะครับก็เขียนแทนด้วยเลขเจ็ดแบบนี้เนาะ นะครับ อันนี้รูปอะไรครับนักเรียนรูปอะไรครับ ชมพู่นะครับชมพู่ แปดผลนะครับ ก็เขียนด้วยเลขแปดแทนลงไปนะครับภาษาไทยก็กอแอดอแปดตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นหน้าตาแล้วนี่คือสับปะรดนะครับ สับปะรด เก้าผลนะครับเขียนแทนด้วยเลขเก้านะ และสุดท้ายนะครับ แตงโม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ แตงโมสิบผลนะครับเราก็เขียนด้วยเลข ใช้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์รวมกันเรียกว่าสิบนะครับสิบผลนั่นเองนะครับ มาสรุปกันหน่อยนะครับในตารางนะครับดูนะครับ ทุเรียนหนึ่งลูกก็เขียนเลขหนึ่งอาราบิกนะครับแบบฮินดูอาราบิกและเลขหนึ่งไทยนะครับสองฮินดูอาราบิก สองไทย สามฮินดูอาราบิกสามไทยนะครับอย่าลืมนะครับ สี่ฮินดูอาราบิก เลขสี่ไทยนะครับ แล้วก็มีห้าหก นะครับเจ็ดแปดนะครับ ก็จะเห็นว่าเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็เลขไทยนะครับแบบนี้ตามที่เราเคยเรียนนะครับ อ่าต่อไปเหลืออีกสองตัวนะครับ เก้านะครับและสิบ นะครับเก้าและสิบสับปะรดเก้า เก้าฮินดูอาราบิกแล้วก็เก้าไทยนะครับแล้วก็สิบ ฮินดูอาราบิก แล้วก็สิบไทยนะครับก็ถือว่าครบนะครับครบ ครบหรือยังครับ ยังนะครับมันขาดไปหนึ่งตัวหรือเปล่าครับ ขาดอะไรครับ เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นี่เป็นยังไงครับ เลขศูนย์เราจะใช้ยังไงอ่าลองดูตัวอย่างนะครับ มีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับต้นอะไร อ่ามีต้นไม้แบบนี้และมีลูกแบบนี้เรียกว่าแอปเปิลนะครับเขาบอกว่า ต้นแอปเปิลมีแอปเปิลอยู่สี่ผลนะครับ เสร็จแล้ว นี่ เจ้าของต้นแอปเปิลมาแล้วครับ เจ้าของบอกว่า เด็ดแอปเปิลไปขายสี่ผลนะครับมีสี่ผลใช่ไหมเก็บไปเลยสี่ผลนะครับแชป บนต้นไม้ไม่มีแล้วครับ อยู่ในมือของ คนเก็บนะลุงชมนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่า บนต้นแอปเปิลไม่มีแอปเปิลแล้วนะ บนต้นนี้ไม่มีแล้วนะ นะครับ บนต้นแอปเปิลเนี่ยไม่มีก็คือศูนย์นะครับ บนต้นนี้ มีแต่ต้นแต่ไม่มีแอปเปิลแล้วแอปเปิลมีศูนย์ครับ เราเขียนแทนด้วยเลขศูนย์นะ นี่ครับเขียนแทนด้วยเลขศูนย์ ดังนั้นบนต้นแอปเปิลก็มีแอปเปิลอยู่ศูนย์ผลนะครับ มีแอปเปิลอยู่ศูนย์ผลคือ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับทบทวนครับสำหรับวันนี้ ที่ครูจะมานำเสนอนะครับวันนี้สั้นๆ ไม่นานนะครับแป๊บเดียว เพราะว่าบางห้องก็ทำไปแล้วนะครับบางห้องก็อาจจะยัง ไม่ได้ทำนะครับก็วันนี้มาเรียนรู้พร้อมกันนะครับเรื่องของ การเปรียบเทียบจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและเลขศูนย์นะครับ อ่ะมาดูก่อนนะครับวันนี้เราจะจับคู่กันดูก่อนนะครับว่าเปรียบเทียบอย่างไรนะครับ อ่ะลองดูนะครับ จำนวนที่เท่ากันเนี่ยนะครับ เอ้ามีดอกไม้และกระถางเนี่ยสี่ดอกนะครับ เรียกว่าดอกไม้กันแล้วกันนะครับมีดอกไม้อยู่สี่ดอกหนึ่ง สองสาม และสี่นะครับ เสร็จแล้ว มีผีเสื้อบินลงมาฟิว อ้าวผีเสื้อบินลงมาหนึ่งสองสามและสี่ เราจะเห็นว่าที่ดอกไม้หนึ่งดอกมีผีเสื้อ หนึ่งตัวนะครับ ดอกไม้หนึ่งดอกมีผีเสื้อหนึ่งตัว ดอกไม้หนึ่งดอกมีผีเสื้อหนึ่งตัวนะครับเขาบอกว่าดอกไม้แต่ละดอก มีผีเสื้อบินมาเกาะ ดอกละหนึ่งตัว นะครับ จำนวนดอกไม้ นะครับพอดีกับ ผีเสื้อนะครับพอดีกับผีเสื้อ แสดงว่าอะไรครับ สรุปได้ว่าดอกไม้กับผีเสื้อมีจำนวนเท่ากัน ดอกไม้หนึ่งสองสามสี่สี่นะครับ ผีเสื้อหนึ่งสองสามสี่สี่ กับสี่ มันเท่ากันนะครับมันเท่ากันนะเรียกได้ว่าเท่ากัน ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกว่าเท่ากันนะครับถ้าหากมีจำนวนเท่ากันก็เรียกว่าเท่ากันส่วนจำนวนที่ไม่เท่ากันล่ะยังไงนะครับลองมาดูนะครับ ดอกไม้หนึ่งสองสามสี่ แต่ผีเสื้อบินมาเกาะที่ดอกไม้ แค่สามดอกนะครับ ดอกไม้หนึ่งดอกไม่มีผีเสื้อคือดอกนี้ไม่มีนะครับ ดอกนี้ไม่มีผีเสื้อครับ หรือเราจะเรียกว่ามีดอกไม้ดอกหนึ่ง ผีเสื้อไม่ไม่มี ไม่บินมาเกาะนะครับ ก็จะสรุปว่า ดอกไม้กับผีเสื้อมีจำนวนไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าอะไรครับ ดอกไม้มีหนึ่งสองสามสี่ ผีเสื้อมีหนึ่งสองสามประจำดอกไม้แต่ละดอก ดอกนี้ไม่มี ก็ทำให้มันไม่เท่ากันนะครับ นี่ เมื่อไม่เท่ากันเนี่ย มันจะมีอยู่สองกรณีนะครับคือ ถ้าเรามองที่ดอกไม้เราจะบอกว่าดอกไม้มีจำนวนมากกว่าผีเสื้อ แต่ถ้ามองที่ผีเสื้อนะครับเราจะบอกว่าผีเสื้อมี จำนวนนะครับ น้อยกว่าจำนวนดอกไม้หรือว่าจำนวนผีเสื้อน้อยกว่าจำนวนดอกไม้ สรุปนะครับ จำนวนที่ไม่เท่ากันเนี่ยถ้าดูจาก ผีเสื้อกับดอกไม้เมื่อกี้นี้นะครับเราจะสรุปได้สองอย่างนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ มีจำนวนดอกไม้มากกว่าผีเสื้อเพราะว่าดอกไม้นั่นคือสี่ผีเสื้อนี่คือสามนะครับ แต่ถ้าเราจะเรียก อีกด้านหนึ่งมองอีกด้านหนึ่งก็คือมองจากผีเสื้อมาก็จะบอกว่า ถ้าเรามองจากดอกไม้ใช่ไหมดอกไม้มากกว่าผีเสื้อ ถ้าเราจะพูดว่าผีเสื้อล่ะ เราก็จะบอกว่ามีจำนวนผีเสื้อน้อยกว่าจำนวนดอกไม้นะครับ ดังนั้นจึงสามารถพูดได้สองอย่างนะครับก็คือว่า ถ้าเรามองที่ดอกไม้เราจะบอกว่าดอกไม้มากกว่าผีเสื้อ แต่ถ้าเรามองที่ผีเสื้อ ผีเสื้อจะน้อยกว่าดอกไม้นะครับอันนี้ก็คือข้อสรุป นะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ถ้าหากว่าเท่ากัน อันนั้นไม่ยากนะครับเราสามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับก็ได้นะครับซึ่งเราจะเรียนกันต่อไปเนาะ เท่ากันเนี่ย มันมีกรณีเดียวคือเท่ากัน แต่ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยมีสองกรณีให้เราคิดนะครับคือว่า เมื่อเราเปรียบเทียบกันสองสิ่งใช่ไหม สองสิ่งนะครับ เราจะพูดสิ่งไหนก่อนนะ กรณีนี้ถ้าเราบอกว่าจะพูดดอกไม้ก่อน ถ้าเราจะพูดดอกไม้ก่อนเราต้องบอกว่าดอกไม้มากกว่าผีเสื้อ ถ้าเราจะพูดผีเสื้อก่อนล่ะ ถ้าเราจะพูดผีเสื้อกับเสื้อก่อนเนี่ยเราก็จะต้องบอกว่า ผีเสื้อน้อยกว่าดอกไม้นะครับ มันสลับกันได้นะแต่เมื่อสลับกัน มากกว่ากับน้อยกว่าก็จะสลับตามนะสลับที่กันตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุป นะครับสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนะครับ ทีนี้ นักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดได้นะครับ อ่าอยู่ในหนังสือนะอยู่ในหนังสือนะครับ ตรงนี้ นักเรียนก็ ดูได้เลยนะครับหนังสือ ในหน้าที่เจ็ดนะครับก็มีนะครับซึ่งเรา บางห้องได้เรียนไปแล้วนะครับครูก็ฝากพวกเรานะครับได้ไป ทำการทบทวนแล้วก็ทำการเปรียบเทียบนะครับ แล้วครูก็จะนำมา เฉลยให้กับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในครั้งต่อไปนะครับในครั้งต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน สองจำนวนนะครับ อตอนนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเครื่องหมาย เท่ากับไม่เท่ากับนะครับซึ่งเราจะเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่านะครับหลังจากที่เราชมไปแล้วนะครับเราลองไป ทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือนะครับในหนังสือตามที่ครูโชว์ให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับคือ อ่าน่าจะในหน้าที่เจ็ดนะครับของหนังสือเรียนของเรานะครับเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะครับดูว่าเท่ากันไหมนะครับ เท่ากันหรือไม่เท่ากันนะครับ ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยเราจะเรียนกันในครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะไม่เท่ากันเนี่ย จะมีอยู่สองอย่างคือมากกว่ากับน้อยกว่านะครับ ซึ่งจะพิเศษออกไปนิดนึงนะครับวันนี้ได้ดูคร่าวๆแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ